สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดตอง 8 เครื่องกรองน้ำหรือร้าน JRD Water Center นะคะ เจ้าของกิจการเดียวนะคะ วันนี้มีสินค้าดีๆ มาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทราบและรับชมกันนะคะ ตัวนี้นะคะเราออกแบบใหม่นะคะ เป็นเครื่องล้างถังนะคะ 18.9 ลิตรนะคะ เรียกว่าเป็นเครื่องล้าง 3 in 1 นะคะ สามารถล้างภายนอกและภายในได้นะคะ ประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคะ เราออกแบบนะคะใช้งานง่ายนะคะ กันน้ำที่ล้นทะลักออกมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ฉีดนะคะ สามารถผสมเม็ดเรซินเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวเครื่องทำจากสแตนเลสนะคะ 304 อย่างดีนะคะ รับประกันสินค้านาน 1 ปีนะคะ มีกล่องควบคุมให้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สินค้าเราออกแบบนะคะ จากการใช้งานจริงของลูกค้านะคะ ตัวนี้จัดส่งที่จังหวัดหนองคายนะคะ ขอขอบคุณคุณเปิ้ลนะคะ ที่ไว้วางใจห้างหุ้นส่วนจำกัดตองแปดเครื่องกรองน้ำได้ดูแลนะคะ ตัวนี้เราออกแบบให้คุณเปิ้ลโดยเฉพาะเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0648629393 เดี๋ยวจะมาให้ดูดีไซน์กันค่ะว่าดีไซน์ของเครื่องนี้เป็นยังไง ตัวเครื่องนี้นะคะสามารถถอดออกได้นะคะ สามารถถอดฝาครอบออกได้ ในกรณีที่ลูกค้าใช้งานไม่ถนัดนะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ มีตัวล็อกสี่ทิศทางนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากจะครอบไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้สามารถถอดออกได้ พอถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นเครื่องเป็น 2 ชิ้นแบบนี้นะคะ หลังจากเวลาจะใส่นะคะ ดันให้ลงล็อกนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ล็อกให้ได้สี่ด้านนะคะ ตัวเครื่องนี้นะคะออกแบบและมีวัสดุเป็นตัวสแตนเลสนะคะ ครอบมอเตอร์ไว้ให้ลูกค้าอย่างดี ท่อนะคะจะเป็นท่อเฉพาะนะคะ แบบเฉพาะกันกลิ่นนะคะ ตัวถังล้างนะคะ กันสนิมนะคะ เราออกแบบให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะให้เราออกแบบเครื่องล้างถังให้ เป็นแบบที่ลูกค้าชอบนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 42,900 บาทนะคะ สินค้ารวมรับประกัน 1 ปีนะคะ อะไหล่ทุกชิ้นมีบริการนะคะ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์ ID Line PPJJ888 นะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมมีเบอร์โทรศัพท์ 2 เบอร์นะคะ 0648629393 หรือ 0636942665 นะคะ วันนี้มาให้ชมคร่าวๆ ตัวนี้เราจะส่งที่จังหวัดหนองคายนะคะ เราก็จะทำการเผื่อสายไฟไว้ให้ลูกค้านะคะ เผื่อลูกค้านำไปต่อนะ เป็นสายไฟอย่างดีนะ ไม่ใช่ไก่กานะคะ งานไม่ดีเราไม่ทำนะคะ เอาไปใช้ให้คุ้มค่าหาเงินหาทองให้ลูกค้านะคะ เป็น10เท่าร้อยเท่าพันเท่านะคะ คุ้มมากๆค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะ แกนปั่นนะคะ เราไม่ใช่แกนเล็กนะคะ สังเกตจากนิ้ว ใหญ่กว่านิ้วชี้ของจุยอีกนะคะ นี่เอ็นปั่นนะคะ ขนแปรงนะคะ ไม่ใช่แบบตัวที่ไม่มีคุณภาพนะ สินค้าเราแม้กระทั่งตัวสแตนเลสเนี่ยอย่างดีนะ ให้ดูดีไซน์นะคะ ของเราไม่เหมือนใครนะคะ ใช้งานง่ายสำหรับลูกค้าที่ อยากจะดูคลิปวิดีโอการทำงานนะคะ ติดต่อขอหลังไมค์มาได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามนะคะ ฝากติดตามผลงานของ House สวนจำกัดตอง8เครื่องกรองน้ำและ JRD Water Center ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ